พี่โยพี่หนึ่งแก้ใครนะ โย โย พี่หนึ่งแก้ใครนะ
พูดนี่หมายถึงสนามไหนผมก็ยัง
สนามนู้นน่ะพรุ่งนี้เขาจะไปดู
ขอไอ้ ขอไอ้กุ้งไง
กุ้ง
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะวันนี้เรามาช้านิดนึงนะครับ มาชมโนตสายโนตบางหว้านะครับ วัดประดู่นะฮะปะทะกับแบงค์ปีศาจตะกร้อนะครับเดี่ยวแปข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับช่วงกลางเกมนะฮะต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยนะฮะผมมาช้านะครับรถติดนะครับ ดูคู่นี้ครับ นะครับโดนเกี่ยวนะครับยกขึ้นไปตอนนี้แปดเท่าครับโอ้ลูกนี้ออกนะครับ
มันทัดเน็ตออกคือซื้อมัน
นะครับจอห์นโนสสายห้านะครับเคยปะทะกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ บางหว้านะครับช่วงโควิดนะครับเจ้าแบงค์แพ้นะฮะ วันนี้มาเจอกันที่เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ไม่มีหนีครับ โน้ตก็ให้แก้นะครับ สกอร์นี้แปดเท่าครับ แปดเท่าครับ ไม่ลงครับยกขึ้นไป โอ้โหลูกหยอดครับไปแล้วเจ้าแบงค์ครับ อ๋อครับโอ้โหเจ้าแบงค์ครับ โอ้โห ตีออกเฉยเลยครับเจ้าแบงค์ครับ สเกี่ยวได้แล้วเนี่ย มาดูนะครับโน้ตได้เสิร์ฟบ้างนะครับตอนนี้แปดเท่าครับ นะครับ แปดเท่าตอนนี้ครับโน้ตได้เสิร์ฟ เปิดตาสายไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับยกไปไหนครับไปแล้วครับ ออกนะครับเก้าต่อแปดนะครับ
เสียแล้ว
เก้าต่อแปดนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์เก้าต่อแปดนะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ ตอนนี้มาดูนะว่าเจ้าแบงค์นะฮะเริ่มเบรกเกมแล้วนะครับเพราะว่า เหลืออีกแค่สามแต้มนะครับ ใครชนะก็คว้าเงินรางวัลนะครับ
โจ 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 แล้วเสิร์ฟกินที่เสิร์ฟยังไงวะ พี่จินตนาการไม่ออกอะ
เอาวันนั้นไม่ดูอ่ะสองสองนี่
ไม่ใช่พูดถึงอะเสิร์ฟกินที่เสิร์ฟยังไง
เอาเหรอแต่พี่เมย์ก็ตัดหลอด
โอ้ตัดหยอดเกี่ยวหลังเท้า
แค่อ้วนบอกเอานะเถอะ
นะครับตอนนี้สกอร์เก้าต่อแปดนะครับ
เป็นใครก็เอาเป็นกูก็เอา
เตะเมาแล้ว
เก้าแปดครับ แบงค์ โอ้ลูกนี้ครับเสิร์ฟได้ <laughs> โอ้
หน้าเท่า
ไม่ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ฮะ นะครับ ตอนนี้แปดต่อเก้า
เอาเลยครับเลยครับ โอ้ขากูทำไมเป็นอย่างนี้
เออเห็นเขาเลย ไม่ได้ยืดมันตึงแล้ว
ไม่ใช่มันเป็นเจ็บครับผมขาไม่ค่อยดี
แปดต่อเก้าครับ ออกอีกครับเจ้าแบงค์ครับกดดันครับ ครับตอนนี้สกอร์ หน้าขวาไปแล้วแบงค์ครับยกขึ้นมายังไงครับ ก็โดนเกี่ยวครับ โอ้โหรับอีกครับ โอ้โหยังอยู่ครับไปแล้วครับ สิบต่อแปดนะครับนี่ครับ สะใจครับ โดนเกี่ยวนะครับเจ้าแบงค์ทำเป็นเล่นนะไม่ได้ครับ ครับตอนนี้สกอร์สิบต่อแปด ก็แค่สองแต้มเท่านั้นเองนะครับ สิบต่อแปดครับสองแต้มครับ ไปนะครับ ยกขึ้นมา โอ้โหยังเกี่ยวครับโอ้โห
เสียเสียเสีย
เสียงไม่เพราะนะครับตรงนี้ครับเพราะว่าลงพื้นไปแล้วนะครับ แปดต่อสิบครับ
กรรมการตัดสินโดยเฮียรัน เซียนขานอก
อย่าให้ดังแฉะ
ขึ้นเป็นกรรมการในพิธีกรรม
เฮ้ยโอ้เขาเรียกสถานเดียวเลย
นี่ไงเสีย อ๋อเฮียตาเล็กอ่ะ เล่นเฮโล
เปิดหัวครับ โน้ตยกขึ้นไปครับยังไงครับหยอดโอ้ยไม่ทำแรงๆครับ เก้าต่อสิบ
โย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเตะข้างบนก่อนนี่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 
ได้มาแล้ว
เก้าต่อสิบนะครับ
ชอบใครชอบใคร ชอบใคร ชอบโอ้ยชอบนี่ใช่ไหมรู้ ก็ทีมงานเนอะ
นะครับ
น่าจะได้เสียอยู่นะถ้าเดี่ยวกับเมย์ อะโจโจ โจ
เก้าต่อสิบ
โจ ถ้าเดี่ยวกับเมย์น่าจะได้เสียอยู่นะ
จะแบงค์ไล่มานะครับตัวนี้เก้าสิบนะครับ
นี่
จังหวะนี้คือใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับบีบหัวใจนะครับขานอกนี่ก็เตรียมจะจ่ายกันแล้วครับ
สองรองครับนะ
ต่อไปเยอะนะครับนั่งไม่ติดกันนะครับ
เขาบอกว่ามาแล้วพี่เสือรองเท้าเขาเสีย
โดนนะครับเสิร์ฟเสิร์ฟได้ดีนะครับลูกนี้ครับถือว่าเสิร์ฟดีครับโอ้โหลูกปาดครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
เห็นเลยตัดสินใจไม่หิวน้ำผมบอก
เจ้าโน้ตได้เสิร์ฟนะ สิบต่อเก้าครับ หน้าขวาครับ แบงค์ยกขึ้นมา โอ้โหหัวดีครับ โอ้โห กดอย่างแรงเลยครับ นะครับตอนนี้เก้าต่อสิบครับเกมสิบสองเท่านั้นเองนะครับ
ซ้ายมันแค่วางเฉยและอย่างมันเป็นขวาซ้ายไม่ได้เป็นซ้ายอย่างเดียวนะ
เก้าต่อสิบ
แตก ไม่แตกหรอก
สายโอ้สิบเท่าครับ ตีเสมอแล้วนะครับตอนนี้
มึงมีไฟแช็กปะล่ะ
สูสีนะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งครับที่บางหว้านะครับ
สมัครลูกชายแล้วไอ้เหี้ยไอ้บอลไอ้โจ
ที่บ้านเจ้าโนตนะฮะโนตชนะนะครับ
ปาเกียว
แบงก์ก็ได้โอกาสนะฮะ
ใครอีกวะไอ้บาส
โนตออกนอกบ้านแล้วก็มาดักไว้นะฮะ คือจะมาแก้ให้ได้ครับที่เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ผลนะครับตอนนี้สิบเท่าครับ โอ้ครับ สูสีครับ
ตื้อลูกเสือหลาย
โนตสาย สายหนึ่งนะฮะนะครับ แล้วก็อยู่วัดประดู่บางหว้านะครับสังกัดค่าย นะครับ สิบต่อสิบครับ โอ้โห เสิร์ฟไม่ลงอีกนะครับออกอีกครับ
เองว่านี่ลูกเสิร์ฟที่โคนเขา กูบอกแล้วให้โยง คนเขาตีหัวไม่แรงไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเช่นอย่างเช่นฝาเล็กฝาเล็กอะไรฝาเล็ก มึงโยงหัวเนี่ยไอ้เหี้ยเขาไม่เข้าขาเนี่ยเขาก็บล็อกไม่ได้แล้ว
ก่อนครับนะครับ
สายกลมสายกลมเข้าใครครับคู่นี้
ครับตอนนี้สิบเท่านะครับ ไปตีหัวแล้วครับ โดนเกี่ยวนะครับแบงค์ได้ไงครับ นี่ครับสิบเอ็ดต่อสิบนะครับ ขึ้นแท่นนะครับ สิบเท่านะครับ แต้มเดียวครับสิบเอ็ดต่อสิบนะครับเหลือแต้มเดียวนะครับถ้าแบงค์ ได้ลูกนี้ก็ถือว่าปิดเกมนะครับโน้ตต้องล็อกให้อยู่นะครับ ต้องมาลุ้นนะครับว่าจะเกมไม่เกมครับ ครับโชว์เก่านิดนึงครับออกตัวด้วยนะครับแบงค์ครับเตะไปออกตัวไปครับโอ้โห ออกนะครับ
ขึ้นแต้มนี้ทั้ง
ลูกนี้เสิร์ฟออกเฉยเลยครับ <laughs> โชว์ความเก่าเนาะเตะไปออกตัวไปแบงค์ <laughs>
ใครแบงค์เหรอ
เข้มเข้มเข้มสองลอง
เรียบร้อย
ไปแล้วครับตอนนี้ครับยกขึ้นมา ก็โดนเกี่ยวแล้วครับ ยกขึ้นมา ไปแล้วครับนี่ครับสิบเอ็ดเท่าครับ
ดีดี
ประมาทไม่ได้นะครับเจ้าแบงค์ครับ ต้องตั้งใจเล่นนะครับเจ้าแบงค์ครับ
วัดออกวัดลงแต่พอเขาเสิร์ฟออกก็บอกอ้าไปเสิร์ฟให้ลงไปก่อน
โน้ตนะครับนี่ครับ
วัดทุกลูกเลย ไม่เคยไม่ลูกไหนไม่วัดเลยวัดทุกเม็ดเลยบอกเลย
ตอนนี้สิบเอ็ดเท่านะครับขึ้นแท่นแล้วครับ ไม่เดียวเกมครับ
อย่าเสิร์ฟเสียพอแต้มกันเลย เสิร์ฟคำไปกับมีสิทธิ์
ไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับ หน้าขวา โดนเกี่ยวครับ ไปแล้วครับนี่ครับเกมครับ ชนะครับ เจ้าแบงค์หลุดไปเฉยเลยครับแพ้ท้ายเกมครับ